ออกเพราะว่า
ปกติเขาเอาถุงไซส์มันบอกหัวหน้า
ครับ
อ๋อเพื่อให้ได้แสงด้วยใช่ไหม
เออใช่ใช่
ครับให้มันได้แสงนะ
โอเครู้เรื่อง
อืม ต้องถามไม่เข้าใจเมื่อคุมเลย
เพราะว่าถ้าถุงดำมันเนี่ย
ครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3
ขึ้นลาเต็มเลย
มื้อพอ3 มื้อแล้วเรา เฮ็ดรูระบายให้มัน ประมาณสักแล้วก็หลังจากเฮ็ดรูระบายให้มันแล้วก็ทิ้งไปอีกประมาณสัก3-4 มื้อ
แต่มื้อแรกนี่คงมีชิดเลยแม่นบ่ค่ะ
เราก็เริ่ม ครับ คุม
อ่ะ หัวหน้าที่เฮ็ดให้ระบายอันอากาศออกนี่ กว้างบ่
ถ้าเป็นสุ่มไก่เนาะเห็นบ่ครับมันสุ่มแล้วมันจะมีปาก
ซุ่มมันก็ไม่มีนั่น ป๋าซุ่ม
เอาปากใหญ่มาเลยเลยบ่
ครับเอาปากมันนะ
ค่ะ
ซ้ำหัวนี่ได้ปากมันนะ
เออก็หันนะครับ
เออขนาดแล้วเอ้ย
ก็ท่านถ้าเป็นสุ่มก็คือเอาขนาดนั้น
โอ้ย
โอ้ให้ระบายออกทางนี้เลยปล่อยหูไว้เลย
ครับ ครับ
โอ
แล้วก็ทิ้งไปอีกสัก 3-4มื้อ
้ 3-4 วันแล้วปล่อยไว้เลย
ครับ คือ3 มื้อแรกนี่เขาปิดให้มันสนิท
ปิดหมดเลย
ครับแล้วก็
หลังจาก3วันคือเคยควานเนี้ย
หลังจาก เปิด แล้วก็ปล่อย
ควานสะบอกหูนี่เนาะ
มันจะออกประมาณ
ครับ
อ๋อ
กี่วันถ้ามันถึงเสร็จมันถึงจะออก
อาทิตย์หนึ่งไหม
ก็ประมาณอาทิตย์นี่นะครับขึ้นอยู่กับเชื้อที่เราได้รับมา
บอก
แต่น้ำนี่เราต้องรดทุกวันไหม
แล้วก็
ไม่
ต้องดูว่าความชื้นมันถ้ามันเริ่มความชื้นมันหมดแล้วก็เราก็ต้องค่อยๆเพิ่มเข้าไปครับ
ครั้งแรก
แล้วบัดนี้ มันจะมี อย่างเนาะผมคิดว่าเมื่อกี้นี้โอ้ลืม
ถามเลยลืม
ถามดูแล้ว
ถามแล้วลืม
ถามไปดีเลย
เอาประมาณนี้แหละครับมันจะประมาณนี้แหละเฮ็ด
อ๋อ ก็คือประมาณตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมเราเอาถุงครอบ
แจกขนม เร็ว
ครับ
3 วันใช่ไหม
พร้อมแต่บ่ต้องติด ต้องติดค่ะ
มันก็ไอ้นั่นดี เราก็ต้องหาไม้กั้นกลางก็ได้ไหม
เอา หาไม้ก็ได้หรือมันอย่างก็ได้
ครับเอาสักเป็นไม้แล้วก็เอา
เนี่ย
เนาะ
วิธีนึงคือไม้ยาวๆ
ครับ
เด้งซักลงคือจังโค้งอ้าวโค้งมาแบบนี้นะเนี่ยห่างมาแบบนี้เขาก็
ก็เอาแค่ครึ่งนี้ไงสอดมาเสียบไงอ๋อ
บ่สั้นกะ
ฮะ
เห็นบ่ครับถุงปุ๋ยยูเรีย
เข้าใจค่ะ
แล้วมันสิมีถุงใส่ข้างใน
เตะนะคะ
เอาถุงตัวหั่นก็ได้
ก็นี่แหละความคิดเขาจะเอาตัวนั้นเลย
คือเอาซัก
แค่นั้นแหละ
ไม้รอบๆแล้วก็เอาถุงตัวหั่นซุบเข้าไปเลยครอบเลยครับ
ครอบเลยใช่ไหม โอเค
สี่เหลี่ยมนะ
ครับคือในกรณีที่เราเฮ็ดกับตะกร้าเดียวนะครับ
ถูกต้อง
จ้าจ้า
แต่ถ้าว่าเป็น2ตะกร้า3 ตะกร้า
ได้ 3 วันแล้วเปิดหัวจุกมันบอกหัวหน้า
นี่ ครับ3ตะกร้าวันนี้เขาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ
โอ
มันสิได้ประมาณสักสุ่มนึง
้
ค่ะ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 
แม่นบ่ครับ เออสุ่มนึงแบบนี้ได้
แม่นแม่น
ถ้าเอาสิเฮ็ดแบบบ่เขาบ่มีสุ่มเด้เขาเรียงกันแบบนี้ เขาเรียงกันแบบนี้
โอเคค่ะ
ยาวไปผูกแล้วเขาตัดไม้ไผ่
โค้งโค้งโค้ง
คือเห็นคือหางหยานะ
โค้งโค้งไว้
แม่นคือห้างยา
ครับ
โอ
แหละเขา
แบบนี้ครับ
เคจ้ะโอเค
สร้างยา
แบบนี้แหละ
รู้เรื่อง
บัดนี้เขามีแค่นี้เขาก็ซักสี่อันแล้วก็เอา
โอเค
ครับ
ถุงปุ๋ยซุบลงแล้ว
แล้ววันนี้การเปิดเนาะเห็นป่ะครับมันจะมาแบบนี้ถ้าเป็นแถวยาวนี่เขาที่เปิดแค่ประมาณนี้ เปิดแค่ประมาณนี้
เปิดข้าง
เปิดข้างครับเปิดข้างแค่ประมาณนี้
เปิดข้างเดียวหรือเปิดสอง
เปิดข้างเดียวครับ
เพื่อให้อากาศระบายเข้าไป
อากาศ
ครับ
โอเคค่ะนี่มาคือ
แต่สมมติว่าถุงปุ๋ยข้างในมันเนาะมันก็ดี
ถ่ายไม่ออกต้องเดินแจก
นะหัวหน้า ที่ว่า
ขอคู่มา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 
ซักรักนี่รักรักนี่ซุกตึบเข้าไป
ขนมขายไม่ออก
ครับ
นะ
ต้องเดินแจก
ได้ครับขนมไข่บ่ออก
โอ้
เอ้าหยุด
ขอบคุณมากค่ะ
เนาะ
พอแล้ว
ฮอตได้ละ
เปิดถึงเวลาเปิดคุณค่ะ
เนี่ย บอกอันนี้อันเดียวสมมติในนามอันเดียวซักรักนี่ซักรักนี่เขาจับปุ๋ย
หมดแล้วบัดนาว รอรอบใหม่
ปุ๋ยคอก
ครับ
เจาะ
เปิด
และ 3 วันแล้วมันเจาะกลาง
กลาง
ครับเจาะกลาง
เจาะอยู่มันบ่
ครับประมาณสัก
อ๋อ
นึงก็ได้ เจาะคือกันครับให้อากาศ
แล้วถ้าดึงทอดขึ้นได้บ่คะ
หรือถ้าพันกระทอดขึ้นที่บอก
หัวหน้า ทอดขึ้นจักหน่อยเนาะ
ครับได้คือกันครับ
ข้างล่างเดี๋ยววันนี้มันจะอัพขึ้นอยู่บ่
โบมันกันนะเวลาหดน้ำมันก็ไอชื้นมันก็ขึ้นมาโอเคได้
บ่ละ
เวลาโฮสนี้ฟังนำบ่ทันโฮสอันนี้บ่ได้โฮสดินค่ะ
พดดินครับ
อันนี้เพิ่นก็ได้หดเลยหลังจากมันแห้งก่อนหัวหน้าว่าฮะ
เดี๋ยวมันกัดสิมีในคู่มือในใบความรู้ก็มีครับ ครับในใบความรู้ก็มีครับตัวนี้ อันนี้คือลักษณะการใช้ในครัวเรือนเนาะมีใครสงสัยป่ะครับ
บ่แม่นยามที่ไปนะเอาไปไว้ข้างฝาถ้าถาม
ไม่ค่ะ
ครับ
ไปทุกคนได้
นะครับรายละเอียดก็จะอยู่ในโบชัวร์นั่นแหละครับ
เอาเข้าไปแล้วยัดใส่กระเป๋าแล้วก็มาอ่านจักเตือ
ครับ อันนี้คือการใช้
อ๋อเราต้องใช้ตะกร้าเดียวใช่ไหมใช้ตะกร้าเดียวเพราะว่าเวลาเห็ดออกมันจะได้
การทำเห็ดฟางในครัวเรือนนะครับ
ตะกร้าเดียวเลยดีแล้ว
ครับ
โอเครอลุ้นรอลุ้น
โอเคนะครับมีใครสงสัยป่ะครับ
หัวหน้าสุดยอดเลยให้รายละเอียดดี
ครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ
เมื่อไหร่
เรียบร้อย